สวัสดีครับ วันนี้มากล่องรีวิวเจ้า Mossy Oak เป็น เป็นไอ้นี่ อุปกรณ์ Survival Outdoor ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อย่างในหนึ่งนะครับ ก็คือมีอุปกรณ์ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นในหนึ่ง หนึ่งอุปกรณ์ มันติดทูนั่นเอง ตัวนี้มันไม่แพงครับ ก็เลยสั่งมาดู เพราะว่ามีแฟนจะเดินทางไกล ก็เลยพกไปสักหน่อย เลยสั่งตัวนี้มาเห็นถูกดี ด้านในจะมี มีอันนี้เป็นดอกไขควง ฟังก์ชันหลักมันก็น่าจะเป็นนี่ ที่เห็นอย่างแรกเลยเป็นครีมครับ ครีมตุ๊กแก แล้วก็เอาไว้ตัดลวด ตัดลวดอะไรบางๆได้ มันเปลี่ยนคมไม่ได้นะ ใช้ระวัง หนักเกือบครึ่งโลนะ น้ำหนักดีเลย ไม่กองแกง มีครีม มีอ๋อนี่ไว้ขันน็อต นี่ไว้ตัดลวด ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งดีมีสามอย่างนวนะ อันแรกเป็นตะไบ ฝั่งนี้เป็นตะไบ ฝั่งนี้เป็นไม้บรรทัด ยาวเจ็ดเซน เจ็ดจุดห้าเซน เดี๋ยวขอวัดสเกลดูอืม ตรง ก็มีตะไบนะครับ นี่จะเป็นด้านหยาบเอาไว้ น่าจะเอาไว้เซาะร่อง เซาะร่องไม้อะไรเงี้ย อ่า เซาะร่องก่อนจะเลื่อยอ่ะ เออ ใจใจ ต่อมานะครับ จะเป็น หัว ไขควง จะมีลูก พวกเบอร์ไขควงให้เลือกใช้ ได้เป็น เบอร์ พี เอช พี เอช ศูนย์ แล้วก็วักแบน สองจุดห้า โอ้ยมือจัง <laughs> ที่ที่น่าจะนิยมใช้ก็น่าจะเป็นพวก พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง ขันได้หมดนะครับ พอปรับได้นะนี่มันล็อก กดอีกทีแล้วก็ง้างปั๊บ ขันได้ขันได้ มีแม่เหล็ก เหมาะสำหรับ ที่ทำงานพกอันเดียวแล้วก็มีประโยชน์เยอะๆ แข็งนะ แข็งมาก โอ้ ผมเพิ่งได้มามันเลยแข็งหรือเปล่า หรือผมต้องหยอดน้ำมัน เป็น ผมชอบตัวล็อกแบบนี้นะ มันดูแข็งแรงดี เปิดมือเดียวได้ปะเนี่ย ได้อยู่ ใช้แรงเยอะนิดหน่อย มันฝืด คมไหม โอ้คม เดี๋ยวหากระดาษ กระดาษห่อของแล้วกันเนี่ย ค่อนข้างจะหนากว่าก็ เอ สี่ คมมาก คมเกิน คมใช้ได้เลย มาด้านต่อไปเลยนะครับ อันแรกนี่จะเป็น ใบเลื่อย แบบสองฟันนะครับ ไว้เลื่อยได้หมดนะเลื่อยไม้ ไม่มีไม้ซะด้วย มันก็เหมือนทั่วๆไปครับเลื่อยสองฟัน ต่อไป เป็น ที่เปิดเปิดขวด ที่เปิดขวด กับ ปากปากแบนไหมอ๋อ มันไปงัดอ่ะ มันเป็น ไว้ซ้อร่องอะไรอย่างเงี้ย ไว้งัดก็ก็ ไว้งัดครับเปิดขวด ต่อมาเป็น เป็น น่าจะไว้เจาะรูนะเนี่ย ผมไม่รู้นะผมไม่เคยใช้อันนี้ แหลมดี ดูรีวิวเข้ามาก็บอกนี่ไว้ใช้เจาะรู นี่ไว้ทำอะไรไม่รู้ ต่อมานี่ โอ้ยคมคมระวัง นี่ไว้เปิดกระป๋องแน่นอนเพราะว่า มีคม เห็นไหมมันเป็นคม เวลาเปิดกระป๋องก็ไปงัด งัดเข้างัดเข้า แล้วมีนี่นะครับ ร่องนี้ไว้ใช้ปอกสายไฟ สายไฟไม่มีซะด้วย อันเปิดกระป๋องกับอัน อันเปิดขวดนี่มันคนละอันกันนะ นี่เปิดขวดนี่เปิดกระป๋อง โอเค สุดท้าย ใบ ก็ยักฟันอะไรผมเรียกไม่ถูก มันบอกเอาไว้ตัดเชือก คมไหมเนี่ย โอ้คม คมคม คมครับ ดูใช้งานไปมันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ครับ น่าจะหมดละ ตัวนี้มีอะไรซ่อนอีกไหม ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี สปริงด้วยนะเนี่ย โอเคครับ ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะว่า ใช้ไปนานๆมันจะดีไหม หนัก แน่นเลย ตัวซองก็ ร้อยเข็มขัดนะ ไม่มี ที่หนีบแบบปากกา ไม่มีปัญหา ใช้งานได้เหมือนกัน โอเคครับ ซองซองก็แน่นดี สามร้อยเจ็ดสิบบาทได้เท่านี้ก็คุ้มค่าครับ ฝากด้วยครับ Mossy oak สวัสดีครับ